อ่านะครับ
เออไปทางหน้ากล้องเลยน้องเออไปแสดงตัวเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังของ ยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้เนาะ
เอาเอาดันแล้วดันแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ
ครับอ่าโจ้
ตอนนี้
ได้สิครับ
นี่ครับ
เห็นโจ้บอกว่า
เมื่อคืนมากับใครเมื่อคืนนี้เนี่ย
อ่าเห็นไหมเห็นไหมน้องโจ้บอกว่าเมื่อคืนมากับใครนะครับ
จะมาบอกชื่อแฟนนะครับ พอดีไลฟ์สด
ไปสนามบินมาใช่ไหม
ใช่ครับ
คนดูถึง
โอ้หวานจังเลยนะ
หนึ่งพันคนจะบอกชื่อแฟนว่างั้นนะฮะ
มากับพี่จีดีน่าครับเมื่อคืนนี้
เดน่าคือใครเหรอ
นี่มากันทีเลยนะมา
นูนานะครับ
แฟนเหรอแฟนเหรอ
เดี๋ยว เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เล่นเล่นของสูงเนี่ย
มากับพี่นูนาครับเมื่อคืนนี้เนี่ย
อ่า อ่าพี่หนูนาเป็นใครเป็นไรเป็นไรเป็นไร
พี่จีน่านะครับ มาด้วยกันนะครับเมื่อคืนนี้นะ
เอ้ยอ่ะ
อ๋อ
มาด้วยกัน
เอ้ยอ่ะยิ้มใหญ่เลยครับ ยิ้มใหญ่เขิน
ตัวใหญ่มาเหมือนกันครับ
เอาเขินแล้วครับเขินแล้วนะครับเขินเขินเลย
นี่ใหญ่มาเหมือนกันครับเมื่อคืนนี้
ดูครับเดี๋ยวม้วนเป็นโรตีเลยครับตอนนี้นะครับ
ระวังนะโจ้นะระวัง
ดูกันรถดี
ตกลงตกลงใครใครใครคือแฟนพี่ตกลง
เอ อฝันหวานเลยนะโจ้นะ
อ่า
เมื่อคืนก็
เออ
เล่นด้วยเล่นด้วยกันอยู่สนามบิน
นั่นมีการเล่นด้วยกันสนามบินอีก
โจ้ ระวังตัวดีๆนะอย่าไปเล่นกับเขานะเดี๋ยวโดนนะ
เออ
รถรถโจ้คันไหนซุกซุกไปดีๆนะเดี๋ยว
อ่า เอาหนึ่งพันจริงนะครับ
เดี๋ยวโดนรถเฉียวนะ
ตอนนี้น้องโจ้เขินเลยครับม้วนยังกะโรตีครับตอนนี้ครับเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอย่างนี้เนี่ยครับ
ว้าย อ่าอ่า
ทักทายนะครับจะทักทายหน่อย
สวัสดี
เอ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
อ
โจ้คนดังนะครับ ดังมากนะครับ ร้องดัง ๆ ยิ่งดังเนาะ
ดังครับ พูดดังก็ยิ่งดังนะครับน้องโจ้นะครับ
ดังอยู่แล้วครับ
พันแล้วจ้าพิเศษพันแล้วครับน้องโจ้ก็เปิดเผยแล้วนะครับน้องโจ้คบ
ไปละ
ต้องเปิดลุงพล
เปิดเผยไว้แล้ว
มีแฟนแล้วนะครับมีแฟนแล้วครับ เปิดตัวแล้วครับ ผมเมื่อคืนก็ไปสนามบินด้วยกันใช่ไหมโจ้
ใช่ครับ
ใครนะใครนะขอขอขออีกทีหน่อย
อ่า
ใครนะที่ไปด้วยกัน
พี่สีหน้าครับเมื่อคืนก็พบกันอยู่สนามบินนะครับ
สนุกสนานนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
เอาตีนลงเอาตีนลงครับลงไม่ได้ตีนเขาลงไม่ได้
อ่านะครับเป็นการเซลเซลกันสนุกสนุกนะครับ
ตอนนี้เรากำลังสัมภาษณ์พี่โจนะครับ
อ่านะครับ
อ่า อ่ากำลังจะถือเลื่อยขึ้นมาครับ
กำลังสัมภาษณ์พี่โจนะครับ
เอา บอกมาชื่อแฟนเหมือนกันเอ้ยบอกไปแล้วบอกไปแล้วนะครับ บอกไปแล้วนะครับ น้องโจ้เมื่อคืนก็ไปสนามบินด้วยกันนะครับกับ
ของดีมีครั้งเดียวครับบอกได้ครั้งเดียวครับเสียงว่า
กับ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 
บอกได้ครั้งเดียวบอกซ้ำไม่ได้
อื
เยอะครับ
เดี๋ยวมันจะผิด
เยอะ
มนะครับแหม
มีหลายคน
เดี๋ยวชื่อจะเปลี่ยนครับ
แอบชอบเขาละสิ
เออ
พี่เจเอาไว้ล่ะ
ฮะ
เอะ
เอาไว้ล่ะ
พี่เสกจะเอาไหมล่ะ
ใคร
เฮ้ย
ใคร
พี่เสกเอาไหมล่ะ
พี่เสกจะเอาไหมล่ะ
มีคนหนึงนะที่ส่งเสื้อขยะจะให้พิเศษอยู่นะ
ฮะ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 ใครอีกล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยคนที่ใส่ส่ง
งานเข้าแล้วทีนี้
ส่งเสื้อแขนยาวมาให้นะเดี๋ยวจะให้พิเศษคนหนึ่งอยู่
ป้าป๊าดน้องโจ้มีผู้สาวให้ผมคนหนึ่งนะครับ
งาน
ตายแล้วตายแล้วนะครับ
งานเข้านะครับ ทีนี้งานเข้าพิเศษแล้ว
ยินดีรับนะครับ
มีคนหนึ่งอยู่นะครับ
พันกว่าแล้วเย้เลยครับพระเอกเราอยู่นี่นะครับนี่น้องโจ้นะครับ
อยู่กับ น้ำพี่อยู่น้ำพี่
น้องคนนี้บอกเลยนะครับนิสัยดีมากนะครับ บอกเลยนะครับว่าทุกครั้งที่เราทำงานนะครับ
อยู่ด้วยกันครับ
น้องเจโจ้เนี่ยไม่ได้บอกครับเข้าช่วยเสมอนะครับ เข้าช่วยตลอดเวลานะครับ
ครับวันนี้ทำอะไรวันนี้เนี่ย
หลังจากเราทำงานเสร็จ ก็ไม่ได้บอกอีกครับ น้องจะนำน้ำไปบริการเสิร์ฟให้ทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ทำอะไรอีกครับ วันนี้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวก็มีครับทำทั้งวันแหละครับมันไม่ต้องมีอะไรต้องนี่แบบไม่ได้หยุดหรอกพวกเราครับทำทั้งวันนะครับ
ทำอะไรครับไม่ได้หยุดนะครับ
อ่า
วันนี้นะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ
นี่ครับคืออารมณ์มงโจ้ตอนนี้มีความสุขมากนะครับพูดแล้วอ้าวกิน
อ๋อ
บิด
ข้าวยังนี่เองเนี่ย
บิดเคียงแล้วทีนี้
ยังครับยัง
ยังไม่กินจะกินหรือเปล่า
เดี๋ยวกินกาแฟแล้วก็กินกาแฟแล้ว
กินกาแฟแล้ว
โอเคนะครับ คลิปนี้โจ้เดี๋ยวให้โจ้อ่าทำงานนะครับทีนี้ไม่รบกวนโจ้แล้วเนาะ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ ทำงานนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ โอ้โหชั่วโมงกว่าแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ